สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้ครับเป็นเนื้อหาของ Material UI หรือว่า MUI นั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า MUI คืออะไรนะฮะ MUI คือ UI Library นะครับสำหรับ React โดยเฉพาะเลยนะฮะ ทำให้เราสามารถเรียกใช้ UI Component ของ Material Design ภายใน React Application ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะฮะ อันนี้เป็นนะครับหน้าเว็บหลักของ MUI นะครับ เราสามารถมาที่หน้าเว็บนี้ได้นะครับ โดยไปที่นะครับ mui.com นะฮะ โอเคครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Material Design กันบ้างนะครับ Material Design คืออะไรนะครับ Material Design ก็คือการออกแบบนะครับ ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาโดย Google นะฮะ ซึ่งนะครับ Google เขาใช้ Material Design นะครับกับ Product ของเขานะครับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บนะครับ รวมถึงบน Mobile Application ด้วยนะฮะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับก็จะเป็น Component นะครับของ Material Design นะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นกันมา ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะนะครับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับระบบ Android นะฮะก็จะมีการใช้ Material Design เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น Component นะครับที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะมีนะครับในส่วนของปุ่มกดตรงนี้นะครับ มีนี่ครับ มีไอคอนนะฮะ นี่เป็น floating action button นะฮะ ด้านล่างก็จะมีนะครับในส่วนของ badge นะครับมีเมนูด้านล่างแบบนี้ด้วยนะนี่ครับอันนี้เป็น snack bar นะครับอันนี้อาจจะได้เห็น อยู่บ่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นsnack bar ที่มีการแจ้งเตือนนะ โอเคครับก็อันนี้เป็น Material Design นะครับ เมื่อเราติดตั้งนะครับ MUI ไปที่ React Project ของเราครับ เราสามารถใช้ Component ของ Material Design นี้ใน Project นะครับของเราได้นั่นเองนะ ซึ่งข้อดีหลักๆของ MUI ก็คือนะครับ ผมเอามา 3 ข้อแล้วกันนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะ ข้อแรกเลยนะครับก็คือMUI นะครับเขาสวยงามอยู่แล้วนะครับ โดย default นะครับ หรือว่าแบบดั้งเดิมนะ MUI นะครับเขาใช้ Material Design ซึ่งเป็นการออกแบบหลักของ Google นะครับ และพัฒนา กันมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะทำให้เราแน่ใจได้เลยนะครับว่า UI ที่เราได้ออกมานะครับ ก็จะมีความสวยงามแบบเดียวกับที่ Google เขาใช้นะฮะ ข้อ2นะครับก็คือเราจะพัฒนาแอปพลิเคชันเสร็จเร็วมากกว่าเดิมครับ เพราะว่า pre-built component ของ MUI นะครับมีความสวยงามอยู่แล้วทำให้เราใช้เวลากับ CSS น้อยลงไปเยอะมากนะครับทำให้เรานะครับไม่ต้องไป ใช้เวลานะครับหรือว่าเสียเวลากับการปรับแต่ง UI นะครับ และเราได้นะครับโฟกัสกับ logic ต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่จะหมดเวลาไปกับการปรับแต่ง UI นะครับทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อ 3 ก็คือ MUI นะครับปรับแต่งได้ง่ายนะครับ แต่ละ Component ของ MUI เขามี API ให้เราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระเลยนะ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถ override นะครับหรือว่าแทนที่สไตล์เดิมของ MUI ด้วยสไตล์ที่เราสร้างขึ้นมาเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไม่พอนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ MUI นะครับเขามีนะครับ Premium Template นะครับให้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นแบบเสียเงินนะ ก็ถ้าเราลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นนะครับ option นะครับ เราสามารถเลือกใช้งานแบบเสียตังค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับ MUI นะครับแบบพรีเมียม โอเคเอาล่ะนะครับก็ นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ MUI ว่า MUI คืออะไรนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาทำการติดตั้งนะครับ MUI ใน React Project ของเรานะครับ